ชัชชาติทำอะไรอะฮะ ทำอะไร
ไล่ยุงไง
ไล่ยุงเหรอ ไม่ใช่ เขาไม่ได้ไล่ยุงกันแบบนี้ มานี่ นี่เขาไล่ยุงแบบนี้ เขาไม่ได้ไล่ยุงแบบนี้รู้เปล่า ฮะ แบมือมา
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวนะสอน เดี๋ยวนะสอน แบมือ แบมือ อ่ะทา ทา ทา ทาแขน ทาแขน ทาขา ทา เออ นี่เขาใช้ทาไล่ยุงแบบนี้ เขาไม่ได้เอาไปปัดแบบนั้น เข้าใจไหม ฮะ
เข้าใจ
เข้าใจ เออ เป็นไง ดีกว่าปัดไหม ดีกว่า
แต่ยุงยังกัดอยู่
ยุงยังกัดทาไว้สักพักนึงเดี๋ยวยุงก็ไม่กัด หอมไหมหอมไหม แป้งทากันยุงเปเล่ ไล่ยุงร้าย ห่างไกลจากไข้เลือดออก นอกจากเปเล่เขาจะมีแป้งทากันยุงแล้ว เขายังมีโลชั่นทากันยุงด้วยนะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปค่ะ